สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่หลายคนกำลังจับตามอง เป็นหุ้นเทคโนโลยี AI ขนาดเล็กที่มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน หุ้นตัวนั้นคือ BNAI หรือ Brand Engagement Network Inc. นะครับ เราจะมาดูกันแบบละเอียดสุดๆ ครับว่า BNAI คือใคร ทำธุรกิจอะไร สถานะการเงินเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุด เราจะวิเคราะห์ตามหลักการ 23 ข้อ เพื่อให้คะแนนคุณภาพหุ้น พร้อมทั้งให้จุดเข้า จุด cut loss และกลยุทธ์การลงทุนที่ชัดเจน คำเตือนนะครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลด้วยตนเองก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ Part 1 รู้จัก BNAI จากบล็อกเชนสู่ AI เต็มตัว ก่อนอื่นเลยนะครับ BNAI ไม่ใช่ชื่อนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ เดิมทีบริษัทนี้ชื่อ Blockchain Exchange Network แต่ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Brand Engagement Network ในเดือนเมษายนปี 2023 เพื่อสะท้อนภาพธุรกิจที่ชัดเจนขึ้น นั่นก็คือการมุ่งหน้าสู่โลกของ AI ครับ ธุรกิจหลักของ BNAI คือการพัฒนาผู้ช่วย AI อัจฉริยะ หรือ Conversational AI Assistant และโซลูชันสำหรับสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยใช้ AI พวกเขามีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโมเดลภาษา การรับรู้หลายประสาทสัมผัส และการปรับแต่งแบบเรียลไทม์ผ่าน AI Agents หรือ Avatar เพื่อเจาะตลาดในอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ เช่น ยานยนต์ สุขภาพ และการเงินครับ พูดง่ายๆก็คือ เขากำลังสร้าง AI ที่สามารถโต้ตอบกับเราได้ อย่างเป็นธรรมชาติ และชาญฉลาดนั่นเองครับ Part 2 งบการเงินส่องตัวเลข ความจริงที่ต้องรู้ ทีนี้มาดูส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือสถานะการเงินครับ ตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่า มีทั้งจุดที่น่ากังวล และจุดที่น่าสนใจ รายได้ TTM น้อยมากครับ อยู่ที่ประมาณ 60,000 ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับค่าใช้จ่าย กำไรขาดทุนหนักครับ เพราะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและวิจัยที่สูง งบดุล Q2 2025 มีสินทรัพย์รวมประมาณ 17.94 ล้านดอลลาร์ มีหนี้สินรวมประมาณ 14.63 ล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่าส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ Equity เหลืออยู่ประมาณ 3.31 ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ ภาระหนี้อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์สูงถึง 66%ซึ่งแปลว่าบริษัทพึ่งพิงหนี้ค่อนข้างเยอะครับ Valuation PE ติดลบ Gross Margin ติดลบหนัก เพราะรายได้แทบไม่มี แต่มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่ครับ มีรายงานว่าในไตรมาสที่ 2 ปี 2025 บริษัทมีกำไรสุทธิ 0.9 ล้านดอลลาร์ จากรายได้เพียง 5,000 ดอลลาร์ และสามารถลดค่าใช้จ่ายลงได้ถึง 66%ซึ่งถ้าข้อมูลนี้เป็นจริง ก็ถือเป็นสัญญาณการฟื้นตัวที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าต้องตรวจสอบข้อมูลนี้อีกครั้ง เมื่อมีรายงานฉบับเต็มออกมาครับ สรุปภาพรวม BNAI คือหุ้น Microcap ที่มีความเสี่ยงสูงมากครับ พื้นฐานการเงินยังอ่อนแอ แต่มีstory และ upside ที่ยิ่งใหญ่ หากธุรกิจ AI ของเขาประสบความสำเร็จ Part 3 วิเคราะห์ 23 หลัก BNAI ได้กี่คะแนน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามาให้คะแนน BNAI ตามหลักการ 23 ข้อกันครับ เต็ม 100 จากการประเมินทั้งหมด BNAI ได้คะแนนเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 57.17 ใน 100 คะแนน แบ่งจอเป็น 2 ฝั่ง จุดแข็ง versus จุดอ่อน Star จุดแข็งที่ได้คะแนนสูง ธีมธุรกิจ 80 ใน 100 อยู่ในกระแส AI ที่ตลาดให้ความสนใจสูง Upside Potential 80 ใน 100 หากทำสำเร็จผลตอบแทนอาจมหาศาล การเติบโต 75 ใน 100 มีโอกาสเติบโตสูงมากจากฐานที่ยังเล็ก นวัตกรรม 65 ใน 100 มีสิทธิบัตรและเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง Warning จุดอ่อนที่ได้คะแนนต่ำ ความสามารถทำกำไร 20 ใน 100 ขาดทุนหนักครับ กระแสเงินสด 25 ใน 100 ยังเผาเงินต่อเนื่อง โมเดลรายได้ 30 ใน 100 ยังไม่สามารถสร้างรายได้ที่ชัดเจน Valuation 30 ใน 100 แพงมากเมื่อเทียบกับพื้นฐานปัจจุบัน สรุปเป็นเรตติ้งดาว ความน่าลงทุนรวม 3 ใน 5 ดาว ศักยภาพการเติบโต 4 ใน 5 ดาว ความเสี่ยง 4 ใน 5 ดาว ชัดเจนนะครับ ว่านี่คือหุ้น High Risk High Reward ของจริง เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เข้าใจ และยอมรับความเสี่ยงได้สูงเท่านั้นครับ Part 5 กลยุทธ์ลงทุน จุดเข้า จุด cut loss และเป้าหมาย มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยครับ ถ้าสนใจหุ้นตัวนี้ เราควรจะวางแผนการลงทุนอย่างไร เหตุการณ์หรือเงื่อนไข ช่วงราคาแนะนำ US ดอลลาร์ จุดเข้าทยอยสะสม 0.30 ถึง 0.45 จุด cut loss ตัดขาดทุน 0.15 ถึง 0.25 โซนอันตราย Overheat 0.70 ถึง 1.20 เป้าหมาย 3-5 ปี ถ้าสำเร็จ 2.50 ถึง 6.00 ระยะเวลาการถือครอง 3-5 ปี นำที่การทำเงินและบริหารความเสี่ยง 1. ทยอยเข้า DCA ห้าม all in เด็ดขาด หุ้นผันผวนสูงมากครับ ควรแบ่งไม้เข้าสะสมในโซนที่แนะนำ 2. ตั้ง stop loss เคร่งครัด ถ้าหลุดแนวรับสำคัญที่ 0.25 ดอลลาร์ ต้องพิจารณา cut loss เพื่อจำกัดความเสียหาย 3. แบ่งขายทำกำไร ถ้าราคาพุ่งไปถึงโซน overheat ที่ 0.70 ถึง 1.00 ดอลลาร์ ควรแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้างเพื่อลดความเสี่ยง 4. จับตา catalyst ข่าวสำคัญเช่น การเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ รายได้โตขึ้นจริง หรือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของหุ้นตัวนี้ครับ 5. จำกัดสัดส่วนในพอร์ต หุ้นแบบนี้ควรใช้เงินเย็น หรือเงินที่พร้อมเสี่ยงเท่านั้น ไม่ควรเกิน 1-5%ของพอร์ตโดยรวมครับ 6. รีวิวทุกไตรมาส ติดตามผลประกอบการอย่างใกล้ชิด ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน ต้องพร้อมปรับกลยุทธ์ครับ 7. จับตาคู่แข่ง ธุรกิจ AI แข่งขันสูงมากครับ ต้องดูว่า BNAI จะสามารถสู้กับรายใหญ่ได้หรือไม่ Part 5 สรุปและข้อควรระวัง โดยสรุปแล้ว BNAI คือหุ้นแห่งความหวัง และความอนาคตที่เดิมพันกับเทรนด์ AI อย่างเต็มตัวครับ ความเสี่ยงหลักคือ รายได้ที่ยังต่ำมากเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วครับ ถ้าไม่สามารถหาลูกค้าและสร้างรายได้ได้เร็วพอ บริษัทจะเจอปัญหาเงินสดขาดมือได้ครับ ภาระหนี้สูงทำให้งบดุลมีความเปราะบาง ความผันผวนสูง ราคาหุ้นสามารถขึ้นลง 20-30%ในวันเดียวได้ครับ Valuation ราคาหุ้นในปัจจุบัน สะท้อนความคาดหวังไปมากแล้วครับ ไม่ได้อิงกับพื้นฐานการเงินเลย บทสรุปสุดท้าย หากคุณเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง มองหาโอกาสเติบโตหลายเด้ง และเชื่อมั่นในเทรนด์ Conversational AI อย่างสุดใจ BNAI อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนสายพื้นฐาน เน้นความปลอดภัย หุ้นตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับคุณในตอนนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอย่างไรกับหุ้น BNAI มองว่าเป็นหุ้น 10 เด้งในอนาคต หรือเป็นหุ้นที่เสี่ยงเกินไป คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง หุ้นต้นน้ำ เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์หุ้นดีๆ แบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ